ฮานี่ เอนนิกที่ 147 ปอนด์ได้หรือไม่ โดยล่าสุดนั้นได้มีการออกมาตั้งคำถามถึงการกลับมาอีกครั้งของเดวิน ฮานีย์อดีตแชมป์โลกอย่างไม่มีปัญหาในรุ่นไลท์เวทและอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทของ WBC ที่เขาสละแชมป์ออกไปว่าเขาจะกลับมาเลือกชกในพิกัดไหน ซึ่งทางผู้สันทัดกรณีจากรายการโปรบ็อกทีวีก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเดวิน ฮานีย์เขาต้องการที่จะขึ้นชกวัดหมัดกับทางจารอน เอนนิกจะมีความเป็นไปได้หรือไม่ ซึ่งพวกเขาได้กล่าวว่าหากฮานีย์ตัดสินใจย้ายไปชกที่รุ่นเวลเทอร์เวท ฮานีย์เองก็จะเข้าร่วมกับกลุ่มแชมเปี้ยนใหม่ๆที่พวกเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองอีกด้วย บางคนอาจไม่มีศักยภาพเป็นซูเปอร์สตาร์แต่บางคนอย่างมาริออส นอร์แมนก็มีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม การต่อสู้ดีๆเกิดขึ้นได้อย่างมากมายหากคนเหล่านั้นรวมตัวกันอัลเจอรี่ยังกล่าวอีกว่าสำหรับทางจารอนบูธเอนนิกเขาเป็นแชมป์โลกในรุ่นเวลเทอร์เวทของ IBF นั้นเขาเองก็ต้องการไฟท์ใหญ่ๆที่จะทำให้เขาก้าวหน้าเช่นเดียวกันเอนนิกน่าจะมีไฟท์ใหญ่ๆนั้นได้เร็วๆนี้เขาต้องการขึ้นชกในไฟท์ใหญ่จากนั้นเขาก็จะแสดงและสร้างความประทับใจให้กับแฟนมวยทั่วโลกส่วนทางเดวิน ฮานี่เองถ้าเขากลับมาและสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาหายดีแล้วบางทีเขาอาจจะเป็นนักชกที่สามารถมอบไฟท์ใหญ่ๆกับทางจารอนบูธเอนนิสได้อย่างที่เขาต้องการอัลเจอรี่จากโปรบ็อกทีวีกล่าวนั่นเอง